สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ อาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับ อาวันนี้ก็เข้ามาดูทีมงานบุญรอดเหมือนเดิม ย้ายบ่อใหม่แล้ว กี้เราวิ่งไปบ่อเก่า อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ดูพี่น้อง ทางไปบ่อเข้าบ่อก็ ข้างใน ย้ายบ่อแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ไม่รู้นะ โอ้บุญรอดนี่มีงานเยอะจริง ดูครับ ไม่ธรรมดาบ่อนี้ครับ บ่อนี้ไม่ธรรมดามีขุมทรัพย์ด้วย โอ้สมพอแต่แกบอกว่า บ่อนี้มีขุมทรัพย์น้อยๆแกว่าอย่างนั้น นี่ขุมทรัพย์อะไรนี่ไงครับ เอามากองสต็อกไว้นี่ ขุมทรัพย์แก อ่ะ ขุดดินดานพี่น้อง ร้อยสามสิบ พี ซี พี ซี ร้อยสามสิบนะครับโคมสูนะ อ่ะ มาดูฮะ เราไม่รู้ว่าเขาย้ายบ่อนะครับ โอ้ดิน เป็นดินดาน เนี่ยดินแบบนี้ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่พี่น้อง ดู เป็นบ่อแบบนิ่มๆแล้ว สบายๆครับพี่น้อง เอาไปดูฝีมือการแต่งสระของเขานะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูว่าคนนี้เขาแต่งสระ ได้สวยนะ เนี่ย เขาจะทำอ่าพื้นเป็นเบิร์มนะเป็นเบิร์ม อ่า จะว่าขุดดินเอาดินอ่า มาไว้ข้างบนประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ ทำเป็นเบิร์มแรกนะ เบิร์มแรกตัวพื้นแล้วก็ขุดลงมาอีกประมาณน่าจะสองสองเมตร สองเมตรครึ่งหรือว่าประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นเบิร์ม แล้วก็เป็น ลงล่างอีก อ่ะ นี่ทำอะไร แค่ฟัน แต่ว่าติดฟัน โอ้ขุมแกแกแกได้ขุมทรัพย์เลยนะ แกได้ขุมทรัพย์เลยนะเนี่ย สบายสบาย เอ๊ดินอย่างนี้จะติดฟันอยู่เหรอ เจ้าร้อยสามสิบ ไม่น่าจะติดฟันนะดินอย่างนี้แต่ว่าไม่ว่านะครับเพราะว่าบางทีมันก็เจอเปียกๆนะ มันก็จะติดฟันเป็นธรรมดา อ้าว หกล้อมาแล้วว่าไง อ๋ออันนี้เป็นรถเขาเองนะรถของเซเตอร์เองนะเนี่ยคันนี้ แต่แฟนเป็นคนขับนะ อ่ะเรียกว่าอ่าช่วยกันทำมาหากินนะพี่น้อง นี่ เอาคันนี้ว่าไง เอาไปยังไงพี่น้องเอา เอาไป ตรงไหนก็ตักใส่ เป็นดินดานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ สวยครับ อ่ะ ลงมาแบบเนิบๆแล้วพี่น้อง ดูครับ เราเดิน พาดูฝั่งนี้ โอ้ น่าจะขุด ประมาณไร่หนึ่งหรือเปล่านี่ น่าจะขุดประมาณไร่หนึ่ง แล้ววิ่งไปเทตรงไหนนี่ทำไมมาไวจัง โอ้คันนี้มี อ่าสมุนมาด้วย มีสมุนมาด้วยนะคันนี้ นี่ ดูขุมทรัพย์ของเขา ขุมทรัพย์ของเขานี่ แห้งปิด แห้งเลยนะสวยเลยนะ โอ้ลูกรังสวยดีนะพี่น้อง ดู โอ้ ไปทางโน้นวิ่งแข่งกันมาเลยหรือเปล่า เป็นดินดานฮะ โอ้เป็นดินดานเลยพี่น้อง เอา พอแล้วมั้ง เนี่ย โอ้คันนี้ยาง เรียกว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ยางนี่จะถึงผ้าใบแล้วเนี่ย ไปเต็มแล้ว อ่ะ มาดูคันนี้จะใส่กี่ตัก โอ้นี่ถ้าเปลี่ยนฟันใหม่นี่แจ๋วเลยนะ โอ้การทำสระของเขานี่ฝีมือมากนะพี่น้องทำอย่างนี้นี่ โอ้ สวยครับ ใครเห็นเขาก็ชอบแต่ว่าดินแห้งอย่างนี้นะทำสระได้ ได้สวยมันแต่งได้สวยนะ เพราะว่า อ่า โอ้ขุดจะไม่เข้าเลยพี่น้อง อ่ะ มาแล้วมาแล้ว รถจอดรอออกันเต็ม ดู เนี่ยวิ่งดินอย่างนี้พื้นนี่เงาแวบเลย ไปยังไงมายังไงทำไมมาหลายคันจัง ติดคิวแล้วพี่น้อง ตักยากนะครับ ต้องเปลี่ยนฟันใหม่ซะแล้วมั้ง เฮียสา น่าจะเปลี่ยนฟันใหม่ได้แล้วเนี่ย มันทู่หมดแล้วเนี่ย ไปพอแล้ว นะ ไป ดูการขึ้นของเขาครับขึ้นแบบเนิบๆนะ เอามา อือ นี่ ร็อกกี้เขาเกียร์ดังกรึกเลยนะ อ้าวอ้าวอ้าว อ๋อ โอ้ ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ บ่อนี้นี่เฮียสาแกบอกว่าเจอขุมทรัพย์น้อยๆ ไม่น้อยแล้วครับ ไม่น้อยนะ แต่ว่ามันมีเป็นบางจุดเป็นบางที่นะ โอ้แท็กลอยเลยครับมันกดไม่ค่อยเข้านะ ดูครับพี่น้องให้ดูเลย เนี่ย ร้อยสามสิบเจอดินแข็ง จะเป็นยังไง ให้ดูใกล้ๆนะ ดินดานนะ โอ้ฟันมันทู่เหลือเกิน มา เออ จะไหวไหมลูกพี่ อ่ะนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าฝากอ่ากดทางเพจด้วยนะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ